เชื่อใจฉันได้ไหม Oh Fly fly away
เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกัน
ไกลไกลสุดฟ้า
ก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานไหมถ้าไม่รักวันนี้ จะให้ไปรักวันไหนโว้
Fly fly away เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมแค่มีกันไกลไกลสุดฟ้าแค่มีเธอก็พร้อมจะผ่านไป
ถ้าไม่รักกับเธอ จะให้ไปรักกับคนไหน Let's fly away
เชื่อใจฉันได้ไหม Oh Fly fly away
เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกัน
ไกลไกลสุดฟ้า
ก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานไหมถ้าไม่รักวันนี้ จะให้ไปรักวันไหนโว้
Fly fly away เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมแค่มีกันไกลไกลสุดฟ้าแค่มีเธอก็พร้อมจะผ่านไป
สวัสดีค่ะท่านรองสำหรับหนิงนะคะ ก็อยากจะขอบคุณที่ได้มีโอกาส เป็นลูกน้องท่านได้รับความเมตตา คุยเล่าได้ทุกเรื่อง เหมือนพี่น้องมากกว่าผู้บังคับบัญชานะคะ ก่อนลาเกษียณปี 2567 นี้หนิงก็ขอให้ท่านรองที่ทำงานหนักมาตลอดในชีวิตราชการ พักผ่อนให้สบายนะคะ ใช้ชีวิตให้สนุกมีความสุขกับสิ่งที่ใช่นะคะ แล้วก็อยากฝากเพลงก่อนลาให้ท่าน ได้รับฟังนะคะ สักเล็กน้อยเนาะ
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ก่อนลา เธอจับมือกันฉัน
ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา
ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเราจะกลับมาพบกัน แค่นี้นะคะ ไว้ไปฟังต่อที่22นะคะท่าน ด้วยใจค่ะรักและผูกพัน สิ่งสำคัญถ้าได้ปลาแล้วก็ตากมาสู่ลุงน้องกินคือเก่านะคะ แกงขี้เหล็กยังเสียโอเคนะคะ รักและผูกพันเคารพท่านตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็มีโอกาสได้มาแสดงความรู้สึกที่มีต่อท่านรองนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกับท่านรอง น้องหน่อยดีใจนะคะที่ มีผู้บังคับบัญชา แล้วก็มีพี่ชาย ที่ชื่อศิริรัตน์ช่วยรักษานะคะ ก็ความรู้สึกที่มีนั้น มันประมาณค่าไม่ได้ รู้แต่ว่า ท่านรองศิริรัตน์ ช่วยรักษา หรือที่เราเรียกกันว่าพี่เอิร์ธนะคะ พี่เอิร์ธเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีเมตตา ให้ความรักความอบอุ่นกับน้องๆทุกๆคนเท่าเทียมกันนะคะ ใครมีปัญหาอะไรใครให้ช่วยเหลืออะไรนะ พี่เอิร์ธจะไม่ทอดทิ้งนะคะ จะดูแลให้ถึงที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรื่องส่วนรวมนะคะ ก็ประทับใจด้วยดีท่านรอง ที่สำคัญคือช่วยแก้ปัญหาได้ ให้เราทุกๆเรื่องนะคะ ท่านรองเป็นคนที่ ที่มีฐานะเป็นคนที่รวยนะคะ แต่ว่าทำเป็นจน เพราะกลัวน้องๆเนี่ย ยืมเงินนะคะ เรามา รู้ก็ต่อเมื่อ ท่านรอง จะเกษียณแล้วนะคะ ถึงรู้ว่าเป็นเศรษฐี ดีๆนี่เองนะคะ แต่ถึงกระนั้นก็ ดีใจ นะคะ แล้วก็ยินดี กับความสำเร็จของท่านรองนะคะ ซึ่ง ดิฉันก็ ขออวยพรนะคะ ให้ท่านรองตลอดทั้ง คุณนายนะคะ และครอบครัวนะคะ จงสุขภาพกาย สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ขอให้เดิน ในเส้นทางถนนสายที่ 21 อย่าง แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ทำกิจการอะไรก็ขอให้สำเร็จนะคะโชติช่วงนะคะ ขอให้ มีเงินทองไหลเข้าบัญชีเป็นล้านๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลช่วยเหลือน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านรอง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านรองด้วยนะคะ ที่ก้าวสู่ถึงเส้นชัย 60 ปีแห่งการเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ ถ้าพูดถึงท่านรองศิริรัตน์ช่วยรักษา ท่านเป็นเจ้านายที่ไม่ถือยศถือตัว เป็นเจ้านายที่ใจดีมากๆค่ะ การทำงานร่วมกันก็เป็นแบบพี่แบบน้อง ในส่วนนี้ท่านรองได้ใจลูกน้องไป 100% เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ท่านรองและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ เคารพ รัก ท่านรองเหมือนเดิมตลอดไปค่ะ
คิดถึงท่านรองนะคะ ก็จะคิดถึงภาพมีแต่ความสนุกสนานความสบายใจนะคะ ท่านรอง เป็นเจ้านายที่ให้อิสระในการทำงานกับลูกน้องนะคะ ลูกน้องก็มีอะไรก็เลยกล้าที่จะนำเรียนกล้าที่จะปรึกษาท่านรองนะคะ ก็ทำงานกับท่านรองมีความสุขค่ะไม่กดดันค่ะ ท่านรองเกษียณอายุราชการไปก็ขอให้ท่านรองมีแต่ความสุขกายสบายใจทำในสิ่งที่รักที่ชอบนะคะ ยังไงก็กลับมาเยี่ยมเยือนน้องๆบ้างนะคะ เกษียณไปก็ไม่ใช่ว่าจะตัดขาดกันนะคะ ท่านรองรักนะคะ
ครับท่านรองครับ คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่เกินนาที คำว่ารักคำเดียวพยางค์เดียว ครบทุกความรู้สึก ภูมิใจที่ท่านรองเอิร์ธเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับ ขอให้ท่านรองมีความสุขมากๆ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านรองนะคะ ที่ท่านรอง ได้ ในเวลาที่ท่านรองนะคะ ได้เกษียณอายุราชการนะคะ ในปี 2567 นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ท่านรองนะคะ มีความสุขในชีวิตหลังการเกษียณอายุราชการนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ค่ะ ก็ที่จริงก็ไม่อยากให้ท่านรองเกษียณเลยนะคะ อยากให้ต่ออีกสัก 5 ปีนะคะ ก็น้องๆก็ยังรักและก็คิดถึงอยู่นะคะ ตลอดเวลานะคะ ก็ความในใจก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากจะบอกว่ารักเคารพแล้วก็คิดถึงท่านรองนะคะ เสมอนะคะ มีอะไรก็สามารถแวะมา มอบหมายไหว้วานให้ช่วยเหลือได้ทุกเมื่อนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนุนี้ค่ะสำหรับนุนี้นะคะท่านรองศิริรัตน์เป็นเจ้านายที่ใจดีนะคะ ลูกน้องทุกคนรักและก็เคารพเจ้านายเสมอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่อยากให้เจ้านายเกษียณเลยนะคะ เพราะว่าเจ้านายเนี่ยทำอาหารอร่อยทุกอย่างเมนู แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้เนี่ยทำอร่อยมากเลยนะคะอยาก ยังไงถ้าเจ้านายเกษียณไปแล้วทำมาส่งปิ่นโตให้ลูกน้องด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็จริงๆอ่ะไม่อยากให้เจ้านายเกษียณเลยค่ะ อยากให้อยู่อีกสัก 5 ปี 10 ปีนะคะ แต่ว่าด้วยเวลาอีกมุมหนึ่งก็อยากให้เจ้านายได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณอย่างภาคภูมิ Happy Retirement Day นะคะเจ้านาย ขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีท่านรองศิรัตน์ช่วยรักษานะครับ ผมชายเอ็มนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดความในใจ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการของท่านรองศิรัตน์นะครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความ ยินดีกับท่านรองนะครับ ที่มาถึงเส้นชัย ของการรับราชการครบ 60 ปีนะครับ ผม เป็นลูกน้องของท่านรองครับ ท่านรองเป็นผู้เจ้านายที่ดี และสนับสนุนลูกน้องในการทำงานทุกๆเรื่องนะครับ รวมถึงการให้อิสระในการ ทำงานที่ดีนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะหาท่านรองอย่างนี้ ได้อีกเมื่อไหร่นะครับ ผมรู้สึกเสียดายมากครับ ผมรู้สึกเสียดายท่านรองที่อายุเกษียณราชการเร็วเกินไป แต่ ทุกอย่างมันต้อง ไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่า ชีวิตหรือการดำเนิน ชีวิตของท่านรองยังมีอยู่ และวันนี้ ผม ขออวยพรให้ท่านรอง ไปท่องเที่ยว กับครอบครัวกับคนที่เรารัก ทั่วประเทศไทย ครบ 77 จังหวัดนะครับ และการเดินทางทุกครั้ง เป็นการเดินทางที่ปลอดภัยและมีความสุข และผมขออวยพรให้เจ้านายใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีมิตร มีเพื่อน มีคนที่เรารักอยู่เคียงข้างกายนะครับ ไม่ขออะไรมากขอมอบคาถานี้ให้นะครับหลวงปู่ศิลานะครับ มะอาอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยังจันทังปะมุจจสุสาธุนะครับเจ้านายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านรองวันนี้หนูนะคะก็อยากจะมาพูดความในใจนะคะก็ดีใจดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ มาเป็นลูกน้องท่านรองแล้วก็ ได้ให้ท่านรองดูแลนะคะประทับใจตั้งแต่วันแรกที่พาไปเลี้ยงที่บ้านของคุณครูนะคะแล้วก็ได้ช่อดอกไม้ไม่คิดว่าการที่จะมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันจะอบอุ่นนะคะแล้วก็เป็นกันเองมากไม่ว่าจะ เรื่องงานเรื่องส่วนตัว และท่านรองก็จะชอบพูดว่าความเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็ประทับใจตั้งแต่วันนั้นนะคะ แล้วก็ จริงๆอยากให้เกษียณ65นะคะไม่อยากให้ไปเลยอยากให้อยู่กับเรานานๆนะคะวันนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะซึ้ง <laughs> จะร้องไห้ ก็ รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่ารัก จริงๆ แล้ววันนี้ก็ดื่มมาด้วยนะคะ ก็เลย มีความในใจจะพูด ไม่รู้จะพูดยังไง แต่รู้แค่ว่า ซึ้งใจค่ะ ที่ได้มาเป็นลูกน้องของท่านรองนะคะ ในช่วงที่ เกษียณก็ขอให้ เกษียณไปแล้วขอให้ท่านรองมีความสุข
ฉันมักจะยิ้มรักของคุณ ความทรงจำมาสูญเสียความงามของฉัน
แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ใบเมเปิลลดลงหนึ่งในสองทุกชิ้นถูกแกะสลักด้วยชื่อของคุณ
สำหรับหนูก็ขอพูดแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันมักจะยิ้มรักของคุณ ความทรงจำมาสูญเสียความงามของฉัน ใบเมเปิลลดลงหนึ่งในสองทุกชิ้นถูกแกะสลักด้วยชื่อของคุณ ของคุณ ความโง่เขลาไม่ใช่ประโยคสองประโยค แต่ละประโยคทิ้งความเสียใจ มุมที่ขาดหายไป มันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ ถูกซ่อนไว้ทีละนิด จริงๆแล้วฉันพูดได้ดีพอ ฉันไม่สามารถจินตนาการความวิตกกังวลของ ฉันไม่สามารถทีละนิดจริงๆแล้วฉันพูดได้ดีพอฉันไม่สามารถจินตนาการความวิตกกังวลของ